ที่ ช่วยสังคมของเรามาตลอดเนี่ยนะฮะ มีการบกพร่องทางด้านเทคนิคนิดหน่อยคือของที่เราเตรียมไว้นะฮะ ยังยังไม่สำเร็จเอางี้ก็แล้วกันแต่ว่าขอประกาศให้พวกเราได้รู้จักท่านเป็นส่วนตัวก็ขอเรียนเชิญพี่หมอชินนะทัพพงศ์ครับก่อนท่านที่ช่วยงานมาตลอดนะฮะจะมีหมอวิรัต นะหมอชินในคณะทีมงานก็มีคุณเล็ก ปกติไม่ได้มาแล้วก็ทำงานให้แก่แผนกแสงเสียงนะฮะ ไม่ว่าใครจะเรียกนะพี่หมอไปทุกงานขอให้บอกนะครับอันนี้ครับ นะแล้วท่านต่อไปก็คุณสุทัศน์กับคุณพรชุดาดินฟ้าแสง อันนี้ให้แต่ของดีๆทั้งนั้นแก่สังคมนะครับเป็นเพชรดินจินดาทั้งนั้นตลอดมาและเป็นเครื่องประดับสวยๆงามๆให้แก่งานสังคมของเราทุกคนขอเชิญครับทั้ง คุณสุพัฒน์และคุณพรชุดาทั้งคู่เลยครับนะ นะเป็นช่างที่มีฝีมือมากนะแล้วก็ออกแบบเครื่องประดับได้สวยงามนะ คุณสุพัฒน์อยู่ไหนเอ่ยอยู่ข้างหลังก็เชิญครับที่เดินมาเนี่ยครับคุณสุพัฒน์นะเป็นตัวแทนของแรงแล้วก็คุณพรชุดานี่ก็เป็นแม่บ้านนะฮะดูสิครับสวยงามตลอดนะมาให้ช่วยสังคมตลอดเลย ขอเชิญพี่หมอชินถ่ายรูปร่วมกันเลยกับคุณสุพัฒน์นะสามท่านนี้ สื่อจะได้ ครับ เป็นงานหน้าที่เราจะนั่นมอบให้ทีหนึ่งนะครับสำหรับสองครอบครัวนี้นะช่วยงานสังคมเรามาตลอดเลย นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านนะที่ ผมไม่ได้แจ้งนามมาที่เป็นทั้ง backup เป็นทั้งกองทัพหน้า นะให้แก่สังคมของเราอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ ผมว่าท่านกงสุลเนี่ยนะฮะมีน้ำใจเลิศเลยผมยังไม่เคยเห็นกงสุลคนไหนที่มาอยู่นิวยอร์กที่ down to earth นะครับนะขอเชิญครับ จะมอบทุน ในการบำรุงโบสถ์นี่สองหมื่นบาทเดี๋ยวก่อนท่านจะนั่นนะ ก็ให้ท่านกงสุลกล่าว นะ
ครับกราบนมัสการท่านเจ้าคุณพระเทพกิติโสพลและก็ พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ก็ ในโอกาสปีใหม่ผมก็คิดว่า ทุกอย่างในวันนี้เป็นเรื่องของความดีของกุศลผลบุญทั้งสิ้นก็มีกิจกรรมบุญให้ทำหลายๆอย่างนะครับก็ในส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นข้าราชการแล้วก็เป็นกงสุลใหญ่ก็จริงๆคือผู้ที่มารับใช้ทุกท่าน นะครับมาบริการทุกท่าน ทำด้วยทำให้ทุกคนมีความสุขทั้งในด้านของ การความเป็นอยู่และก็ในด้านของ อะไรครับการการช่วยกันเพื่อทำงานเพื่อประเทศชาตินะครับตั้งแต่มาปี สองพันห้าร้อยเจ็ด สองพันเจ็ด เนี่ยนะครับผมก็คิดว่า จนกระทั่งถึงบัดนี้เนี่ยผมได้รู้จักชุมชนไทยนิวยอร์กเป็นอย่างดีได้เห็นว่าทุกท่านทุ่มเท ทำงานเพื่อสังคม พี่ๆทุกท่านที่เห็นที่นี่นะครับก็หน้าเดิมๆนะครับ แต่ว่าเป็นหน้าเดิมที่มีความตั้งใจจริงที่จะช่วยงานของเห็นหน้าทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเนี่ยที่นั่งทุกคนเนี่ยก็ก็รู้สึกว่าเป็นหน้าเดิมๆที่มาช่วยงานวัดแต่ก็มีหน้าใหม่ๆที่ผมเห็นในวันนี้ที่ผมไม่อาจจะยังไม่ได้เจอนะครับก็ขอยินดีที่ทุกท่านอยากให้มีหน้าใหม่ๆมาเพิ่มมากขึ้นนะครับที่มาช่วยงานกันก็ก็ผมผมเห็นว่าสามปีที่ผ่านมาที่ผมอยู่ที่นี่เนี่ยทุกท่านทำงานให้สังคมเป็นอย่างดีใจผมแรกๆก็คิดว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับ ให้กับวัดนะครับแต่จะทำอะไรดีตอนนั้นยังนึกไม่ออกเมื่อมาอยู่ไปอยู่ไปก็เห็นว่าชุมชนไทยที่นี่มีสาวงามหลายคนนะฮะพี่ๆหลายคนมีความ สวยงามทั้งในด้านจิตใจและในด้าน ต่างๆหลายด้านเนี่ยนะครับก็เลยคิดว่าจะทำงานแฟชั่นโชว์คิดอยู่ในใจเงียบๆตอนนั้นยังไม่ทราบว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่า ไม่ทราบว่าพี่ๆจะตอบสนองแค่ไหนแต่ในที่ มีเพื่อเรื่องเดียวคือเรื่องการกุศล งานอะไรก็ตามที่เป็นงานที่ผมคิดเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีการกุศลเป็นแกนเป็นหลักแล้วเนี่ยผมไม่คิดว่างานนั้นเป็นงานที่ จะสำเร็จได้นะครับคิดว่างานทั้งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะว่าทุกคนมีใจเป็นกุศลผมเลยเอาตัวตั้งที่วัด วัดนี่เป็นตัวตั้งนะครับมชเนี่ยมีไว้เพื่อ support วัดนี้เพราะว่ามชเป็นมชของนิวยอร์ก ไม่ใช่มชของประเทศไทยผมก็พูดกับพี่ๆมชทุกคนนะครับส่วนหนึ่งเป็นมชของประเทศไทยแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นมชของนิวยอร์กเพราะฉะนั้นถ้ามชจะทำอะไรเนี่ยศิษย์เก่ามชหรือศิษย์เก่าที่อื่น สถาบันอื่นแต่ทำที่นิวยอร์กแล้วจะต้องทำเพื่อ support นิวยอร์กเป็นอันดับแรกจากนั้นค่อยนึกถึงประเทศไทยนะครับก็เลยคิดว่า เลยเอาตัวตั้งอยู่ที่วัดเพราะว่าโบสถ์เนี่ยผมเห็นว่าโบสถ์เนี่ยเป็นโบสถ์ที่ เป็น เรียกอะไรเป็นปราการหลักเป็นปราการของศาสนาที่นิวยอร์กเนี่ยนะครับยังไม่พูดถึงรัฐอื่นนะครับเอานิวยอร์กก่อนเพราะนิวยอร์กคือบ้านเรา ปราการของศาสนาตรงนี้ยังไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราไม่มีโบสถ์เราไม่มีวัดที่มีความมั่นคงแล้วผมยังคิดว่าศาสนาอยู่ที่นี่ยังไม่ยังไม่ค่อย ยังไม่มั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เห็นว่าโบสถ์นี้จะต้องสำเร็จ วัดนี้จะต้องเป็นวัดที่มั่นคงเพราะว่าเรามีหลวงพ่อเป็นประธานสมัชชาสงฆ์ลองนึกภาพซิว่าท่านเป็นผู้ปกครองพระ ของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเป็นประธานของวัดทั้งหมดไม่ทราบกี่ร้อยวัดแล้วท่านอยู่ที่นี่และท่าน สร้างสรรค์วัดนี้วัดนี้ต้องยิ่งใหญ่เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่เป็นประธานสงฆ์นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าหากว่าพวกเรานิวยอร์กเนี่ยชาวนิวยอร์กซึ่งใจบุญอยู่แล้วร่วมกัน ผลักดันไปคนละนิดคนละนิดวัดก็ต้อง โบสถ์ก็ต้องสำเร็จนะครับผมก็เลยคิดว่าโมเมนตัมในการจัดงานในวันนั้นเนี่ยก็ช่วยส่งและหลายๆคนก็ทำกันมาแล้วนะครับก็ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือผมก็ก็คิดว่าในเมื่อ ทุกท่านมีจิตใจที่เป็นกุศลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วงานก็คงสำเร็จแล้วก็จริงๆอย่างที่ที่ที่ได้คิดนะครับงานนี้ก็สำเร็จลงลุล่วงไปในระดับที่น่าภูมิใจนะครับคือผมเลยจะขออนุญาตกราบเรียนรายงานผลของการจัดงานในวันนั้นนะครับ นางแบบทุกท่านเนี่ยเสียสละ ทรัพย์ส่วนตัวนะครับที่จะต้องมาเดินแบบทุกคนทุนก็เป็นล้านนะครับก็นับว่าพอสมควรนะฮะน่าภูมิใจสำหรับ พี่ๆพวกเราชาวนิวยอร์กนะครับทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็ไม่ใช่แรงงานหรือหรือผลงานของนางแบบอย่างเดียวก็มีพี่ๆน้องๆที่ที่ได้ช่วยส่งเงินมาส่งเช็คมา เช็คทุกใบเนี่ยนะครับเขียนสั่งจ่าย watvajira ธรรมไม่ได้สั่งจ่ายในนามบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับแล้วก็ ผู้ที่บริหารการด้านบัญชีก็คือพี่กาญจนาซึ่งก็เป็นบุคคลที่ทุกท่านได้รับให้การ ยกย่องแล้วก็พี่แมวนะครับได้รับความยอมรับว่าเป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือในเรื่องเงินเงินทองทองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเองไม่ได้มีส่วนจับเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับก็เงินทุกอย่างก็เข้าสู่วัด ในเมื่อมช.เป็นส่วนหนึ่งก็มช.ก็ขอไปหนึ่งในหนึ่งในสามก็คือ หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ จาก สามพันสามร้อย เหรียญเนี่ยนะครับจะมอบถวายวัดก็คือ สองหมื่น เหรียญคือสองในสามนะครับหนึ่ง หนึ่งในสามของมช.ก็ วันนี้ผมก็เลยนำเช็ค สองหมื่น เหรียญเนี่ยนะครับมาถวายหลวงพ่อแล้วก็แสดงความโปร่งใสให้ทุกท่านได้ทราบ